วันนี้ผมจะมาแนะนำปูนหลักๆที่เราขายแต่ละชนิดของร้านนะครับ เพื่อให้ลูกค้าที่ยังสับสนว่าปูนแต่ละชนิดนี้เอาไว้ทำอะไรจ่ายยังไง เราจะมาแนะนำกันครับ ปูนที่ขายดีที่สุดของร้านนะครับ ก็คือปูนผสมตาเสือนะครับ จ่ายสำหรับงานก่ออิฐฉาบผนังและก็งานเทพื้น โดยผสมทรายและหินตามหน้างานนะครับ ว่าจ่ายประเภทไหน ต่อไปผมจะพาไปแนะนำปูนถัดไปนะครับก็คือปูนจาง ปูนจางเหมาะสำหรับงานรากฐานงานที่ต้องการความแข็งแรงครับผม งานที่ต้องการความแข็งแรงชนิดไหนบ้างก็เช่นว่า งานเทคานเทพื้นที่ต้องการความแข็งแรง งานเทเสาอะไรแบบนี้ครับ โดยที่ร้านเราใช้ปูนจางในการ ผลิตเสาบานสำเร็จรูป โตคอนกรีตและก็โปร่งบ่อนะครับร้านเราก็ใช้ปูนจางในการผลิตไปก็จะเป็นปูนเสือพลัดนะครับ ปูนเสือพลัดเรือที่เราเรียกว่าปูนเสือ ซีเมนต์ฉาบสูตรพิเศษ ปูนเสือพลัดนี่ก็เวลาเราใช้สำหรับงานฉาบอย่างเดียวนะครับ งานฉาบที่จะใช้ก็คือเราซื้อไปแล้วก็เอาไปผสมกับทรายเนียน ทรายเนียนหรือว่าทรายฉาบนะครับที่เราเรียกว่าทรายเนียนหรือทรายฉาบ ทรายที่เป็นเม็ดละเอียดนะครับเอาไปผสมกับปูนนี่แหละครับ ไปทำสำหรับงานฉาบนะครับ มันจะช่วยให้ช่าง ได้เสร็จงานง่ายกว่าเดิมรวดเร็วกว่าเดิมครับปูนเสือพลัด ปูนต่อไปที่จะแนะนำก็คือปูนเสือมอร์ต้านะครับเป็นปูนสำเร็จรูปสามารถเอามาผสมน้ำและใช้งานได้เลยครับผม คือถ้าลูกค้าซื้อไปแล้วก็จีกตุ้งตีแล้วก็ใส่น้ำแล้วก็ คนๆให้เข้ากันก็ใช้งานได้เลยครับไม่ต้องผสมทรายครับผม โดยปูนนี้เพิ่งมาได้รับความนิยมนะครับ เมื่อก่อนไม่ค่อยมีใครใช้แต่ตอนนี้ก็มีลูกค้าเข้ามาใช้เรื่อยๆครับเพราะว่ามันสามารถ ประหยัดเวลาและก็ให้งานเสร็จเร็วขึ้นนะครับที่จะแนะนำก็คือปูนกาวครับผมปูนกาวใช้สำหรับปูกระเบื้องนะครับกระเบื้องปูพื้นตามเห็นเนี่ยครับ ใช้ปูนกาวโดยที่ร้านเราขายปูนกาวอยู่สองยี่ห้อนะครับก็คือ ยี่ห้อจระเข้ครับผมอันนี้ แล้วก็ ยี่ห้อตุ๊กแกครับผมของเวเบอร์